你们好，我是欣欣老师，你们好吗？我们今天一起去学习中文，好吗？วันนี้ไปเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะ ทบทวนบทที่2ก่อนนะคะ复习生词ทบทวนคำศัพท์ก่อนนะคะ ใครจำได้ว่าอาทิตย์ที่แล้วเราเรียนคำศัพท์อะไรบ้าง เยอะเลยใช่ไหม <laughs> โอเค งั้นมาทบทวนเลยค่ะ ทบทวนคำศัพท์นะคะ ทุกคนอ่านตาม老师พูดเสียงดังๆนะคะ大声的跟老师读โอเค跟老师读博物馆博物馆博物馆真棒！我们看下一个，功课，功课，功课，真棒！跟老师读中国菜，中国菜，中国菜，真棒！跟老师读生日派对，生日派对，生日派对，真棒！เราไปทบทวนต่อไปนะคะ商场，商场，商场，真棒！跟老师读海边，海边，海边，真棒！跟老师读餐馆，餐馆，餐馆。跟老师读参观，参观，参观，真棒！跟老师读来，来，来，真棒！OK，跟老师读全家，全家，全家，真棒！OK，跟老师读参加，参加，参加真棒跟老师读常常常常常常真棒跟老师读一起一起一起真棒跟老师读清朝清朝清朝真棒跟老师读要要要真棒โอเค เก่งมากเลยทุกคน ทบทวนเสร็จแล้วนะคะ ทบทวนคำศัพท์เสร็จแล้ว ตอนนี้เอาหนังสือออกมา หนังสือออกมานะคะ เปิดถึงหนังสือหน้าที่16เรามาฝึกสนทนาการ说一说วันนี้เรามาฝึกสนทนากันนะคะ说一说เปิดถึงหน้าที่16ค่ะทุกคนโอเค跟老师读哦อ่านตาม老师ค่ะโอเค我们去参观博物馆。我们去参观博物馆。我们去参观博物馆แปลว่าพวกเราไปเข้าชมพิพิธภัณฑ์โอเคตามเราอีกหนึ่งรอบนะคะ我们去参观博物馆真棒เก่งมากเลยเราไปดูบทสนทนาต่อไปโอเค跟老师读อ่านตาม老师นะคะ同学来我家做功课同学来我家做功课同学来我家做功课แปลว่าเพื่อนร่วมห้องมาทำการบ้านที่บ้านฉันอ่านตาม老师อีกหนึ่งรอบนะคะ同学来我家做功课真棒โอเค跟老师读อ่านตาม老师นะคะ我们全家去餐馆吃中国菜。我们全家去餐馆吃中国菜。我们全家去餐馆吃中国菜。
แปลว่า ครอบครัว พวกเราไปกินอาหารจีนที่ร้านอาหาร ตามเราช่วยหนึ่งรอบนะคะ我们全家去餐馆吃中国菜。真棒 ต่อไป跟老师读อ่านตาม老师นะคะ我去参加大龙的生日派对。我去参加大龙的生日派对。我去参加大龙的生日派对。โอเค แปลว่า ฉันไปเข้าร่วม วันเกิด ของต้าหลง แล้วแปลอีกหนึ่งอันได้ว่า ฉันไปเข้าร่วม งานวันเกิดเลี้ยงของต้าหลง ไปได้สองอันเลยนะ โอเค ภาษาจีนมาตามเราช่วยหนึ่งรอบนะคะ我去参加大龙的生日派对。真棒 โอเค跟老师读อ่านตาม老师นะคะ我去学习中文。我去学习中文。我去学习中文。ฉันไปเรียนภาษาจีน โอเค ตามเราอีกหนึ่งรอบนะคะ我去学习中文。真棒 โอเค跟老师读อ่านตาม老师นะคะ我和妈妈去商场。我和妈妈去商场。我和妈妈去商场。แปลว่า ฉันกับแม่ไปร้านค้า ตามเราอีกหนึ่งรอบนะคะ我和妈妈去商场。真棒 เก่งมากเลย ต่อไปตาม老师พูดเสียงดังๆนะคะ我和朋友去海边。我和朋友去海边。我和朋友去海边。แปลว่า ฉันกับเพื่อนไปชายทะเล โอเค ตาม老师อีกหนึ่งรอบนะคะ我和朋友去海边真棒เก่งมากเลย ต่อไปให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ ฝึกอ่านค่ะ เป็นนิทานฝึกอ่านนะคะ อยู่ในหนังสือหน้าที่ 17 ค่ะทุกคน สามารถเปิดหนังสือดูนะคะ โอเค เพราะว่ารูปภาพเหล่าชื่อกลัวไม่ชัด ก็เปิดหนังสือดูหนังสือนะคะ เรามาฝึกพูดนิทานฝึกอ่านกันตามเหล่าชื่อนะคะ小羊小羊ตาม老师นะคะ小羊和小猫是好朋友。小羊和小猫是好朋友。他们常常在一起玩。他们常常在一起玩。小猫请小羊吃鱼。小猫请小羊吃鱼。小羊说：小羊说，谢谢，我不吃鱼。谢谢，我不吃鱼。老师มาแปลง่ายๆสั้นๆให้ดูนะคะ แกะตัวเล็ก แกะตัวเล็กกับแมวตัวเล็กเป็นเพื่อนที่ดี พวกเขาอยู่ด้วยกันเล่นด้วยกันบ่อยๆ แมวตัวเล็กเลี้ยงแกะตัวเล็กกินปลา แกะตัวเล็กบอกว่า ขอบคุณ ฉันไม่กินปลา <laughs> โอเค เรามาดูอีกอันนึงนะคะ มาฝึกอ่าน แล้วก็ฝึกอ่านนิทานนะคะ ถ้า PowerPoint 老师มองไม่ชัดเจน ก็ดูของหนังสือนะคะ หนังสือหน้าที่ 17 ค่ะ โอเค เรามาฝึกอ่านพร้อมๆกัน小羊和小狗是好朋友。小羊和小狗是好朋友。他们常常在一起玩。他们常常在一起玩。小狗请小羊吃肉。小狗请小羊吃肉。小羊说：小羊说，谢谢，谢谢，我不吃肉，我不吃肉。
真棒 โอเค老师จะแปลสั้นๆให้ดูนะคะ แกะตัวเล็กกับหมาตัวเล็กเป็นเพื่อนที่ดี พวกเขาอยู่ด้วยกันเล่นด้วยกันบ่อยๆ หมาตัวเล็กเลี้ยงแกะตัวเล็กกินเนื้อ แกะตัวเล็กบอกว่า ขอบคุณ ฉันไม่กินเนื้อ <laughs> เก่งมากเลย โอเค ตอนนี้ทุกคนเอาเป็ดฝึกหัดออกมานะคะ เป็ดฝึกหัด เอาเป็ดฝึกหัดออกมานะคะ เปิดถึงหน้าที่ 12 เรามาทำเป็ดฝึกหัดกัน วงกลมที่คำศัพท์ที่ได้ยินนะคะ โอเค เปิดหรือยัง เปิดหนังสือหน้าที่ 12 นะคะ ถ้า PowerPoint 老师มองไม่ชัด ก็ดูของแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ 12 老师จะพูดคำศัพท์ แล้วก็ได้ยิน老师พูดคำไหน ก็วงกลมรูปภาพนั้นนะคะ โอเค เริ่มเลยค่ะ เปิดหรือยัง หน้าที่ 12 นะคะ 老师จะพูดเลยนะคะ โอเค ฟังดีๆนะคะคำที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง 功课功课功课มีสามรูปภาพ รูป A รูป B รูป C รูปไหนเป็น功课แล้วก็วงกลมไว้功课โอเค วงกลมเลยค่ะ รูป B 老师เฉลยแล้วนะคะ รูป B คือ功课ถูกหรือยังทุกคน <laughs> โอเค งั้นเราไปดูข้อ 2 ข้อที่ 2 นะคะ ฟังเลยค่ะ 老师จะพูดแล้วนะคะ ข้อที่2商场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 รูปไหนเป็น商场รูป A 商场รูป B 商场หรือรูป C คือ商场วงกลม商场โอเค เราเฉลยเลยค่ะ รูป C รูป C คือ商场ถูกไหมคะทุกคน <laughs> ต่อไปข้อ 3 นะคะ ฟังดีๆ ข้อ 3海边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 รูปไหนคือ海边รูป A รูป B รูป C คือ海边นะคะ วงกลม海边เลยค่ะ海边。
โอเค เราชื่อเฉลยเลยค่ะ รูป A รูป A คือ海边ต่อไป ข้อที่ 4 นะคะ ฟังดีๆค่ะ ข้อที่ 4中国菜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 รูปไหน A B C รูปไหนคือ中国菜โอเค วงกลมเลยค่ะ วงกลม中国菜โอเค เราจะเฉลยแล้วนะคะ รูป A รูป A คือ中国菜โอเค เสร็จแล้ว ทุกคนวงกลมเสร็จหรือยังสี่ข้อ เก่งมากเลยนะคะ ต่อไปเราชื่อต้องสั่งการบ้านเลยค่ะ作业แบบฝึกหัดหน้าที่ 14 นะคะ เปิดหน้าถัดไปค่ะ โอเค อันนี้คือการบ้านค่ะ การบ้านทำยังไงนะคะ โยงเส้นก่อน แล้วก็เขียนตัวจีนในวงเล็กไว้ พิงยินเขียนในเส้นข้างบนนะคะ โยงเส้นก่อนนะคะ แล้วก็ตัวจีนเขียนวงเล็ก เขียนในวงเล็กนะคะ แล้วก็พิงยินเขียนขีดเส้นข้างบนนะคะ เส้นข้างบนทำเสร็จนะคะ โอเค เก่งมากเลยทำเสร็จแล้วส่งการบ้าน ส่งไลน์ให้เหล่าชื่อนะคะ โอเค วันนี้เรียนถึงนี้ค่ะทบทวนทุกคนอย่าลืมไปทบทวนแล้วก็ตั้งใจทำการบ้านนะคะ เจอกันครั้งหน้าค่ะ同学们再见，同学们再见。